อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
Image ที่ 50 วันที่แวนการ์ดหายไป
เซนโดไอจิ เข้าใจหรือเปล่าว่าการดวลครั้งนี้หมายถึงอะไร การดวลครั้งนี้ไม่ใช่แค่การ์ดเกมอีกต่อไป แต่เป็นสงครามตัวแทนระหว่างดาวพเนจรบรันกับดาวเคลทั้งดวง ถ้าเธอเอาชนะฉันได้ ฉันจะสูญเสียชะตาในฐานะ Destiny Conductor ร่างนี้ก็จะถูกส่งคืนให้ทัศนกิทาคุโตะ ส่วนอีก3คนตรงนั้น จะถูกปลดปล่อยจากการเป็น Call Walker การปลดปล่อยจาก Call Walker เท่ากับการสูญเสียทุกอย่างไป ความทรงจำจะถูก reset แล้วกลายเป็นคนแปลกหน้าที่จำพวกเธอไม่ได้เลย และถ้าฉันชนะ ดาวเคลจะต้องถูกดาวพเนจรบลันเข้ายึดครอง
ฮะเฮ้ยถ้าเครถูกยึดไปก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกับพวกเราเลยนี่นา
จะว่าไปมันก็จริงนะ
พวกเธอไม่ได้เสียหายอะไรหรอก ก็แค่พลังโชคชะตาระหว่างโลกกับดาวเคลจะหายไปเท่านั้น
พลังโชคชะตาจะหายไปเลย
นี่ขอภาษาคนธรรมดาหน่อยจะได้ไหมเนี่ย
โลกจะสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับแวนการ์ด
นี่ถ้าอย่างนั้น
ก็เท่ากับว่า
ใช่ ทุกคนจะลืมแวนการ์ดจากการ์ดก็กลายเป็นแค่เศษกระดาษ แวนการ์ดจะหายไปจากโลกใบนี้
อ๋อ
แวนการ์ดจะหายไป
ใบนี้ฉันให้นะ
ถ้าวันนั้นเราไม่ได้พบแวนการ์ด วันนี้ก็คงยังอยู่ในความมืด แวนการ์ดได้พาแสงสว่าง พาการพบเจอมากมายมาให้ และไม่ใช่แค่นั้น พาคนที่ไม่มีอะไรแทนที่ได้มาด้วย
ไอจิ ไม่ใช่แค่นายหรอกนะ เพราะพวกเราตรงนี้ก็เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่พวกเรานะ แต่แวนการ์ดไฟเตอร์ทุกคน ก็คงจะรู้สึกเหมือนกัน
ไร มังกรคลั่งประลองยุทธซันบาคุ แบบนี้ถูกไหมอะ
เงี้ยถูกแล้ว <laughs> ก็เล่นเป็นนี่นะ
แค่ไรเป็นเกรด3เอง โอเวอร์ชะมัดอะ
<laughs> นั่นสินะ
ขอบใจมากนะ
ทุกคนได้สิ่งที่ไม่มีอะไรแทนที่ได้ มาจากแวนการ์ดทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะ
ฉันจะไปรู้
<laughs>
เพราะฉะนั้นคราวนี้ ผมจะปกป้องแวนการ์ดเอง จะไม่ยอมให้แวนการ์ดหายไป Stand up
Stand up
แวนการ์ด
Vanguard เอาละมาเริ่มกันเถอะเซนโดไอจิ
ฮะ ที่นี่คือ ว้าว ว้าว ฮะ บลัสเตอร์ เบลด
My Vanguard
นี่คือ ความฝันเหรอ หรือว่าจะเป็น
คำอธิษฐานของพวกเราถูกส่งไปแล้ว ช่วงเวลาแห่งโชคชะตาได้มาถึงแล้ว
ฉันคงต้องกลับไปหาพวกพ้องก่อน
ทั้งหมดตามฉันมา My Vanguard ขอจงมีชัย เปิดศึก
ตรงนั้นมัน หรือว่า อ๋อ
ใช่แล้ว ดาวโลกไง
อ๋อ
ส่วนข้างหลังฉันคือดาวเคร แล้วก็ เห็นชัดเลยใช่ไหม ดาวพเนจรบรัน ที่นี่คือแผ่นดินที่เชื่อมดาวเครกับโลกเอาไว้ด้วยกัน เป็นจุดกึ่งกลางที่ใช้รับส่งพลังโชคชะตา ดวงจันทร์ไงล่ะ
ดวงจันทร์
และเป็นดินแดนที่คู่ควรจะเป็นสนามรบสุดท้าย ไร บุรุษซากดารารูลูรี
ไร ไกรม
ไร บุรุษซากดาราไคเรา
ไร ไนส์ควายอาเลน ออกมาบอลกัน ไปกันเถอะ
Yes sir.
เฮ้
My Vanguard.
ขอบใจมากนะบอลกัน
ด้วยความยินดี
ฮะ
ไร บุรุษซากดาราเรทาลัสออกมาบุรุษซากดารากิครุส พวกเราคือบุรุษซากดาราผู้ย้อมแสงแห่งชีวิตให้กลายเป็นความตาย
เฮ้ย นายลบแสงสว่างของชีวิตไม่ได้หรอก ถ้ายังมีดาบแห่งแสง ยังมีบลัสเตอร์เบลดเล่มนี้อยู่ จัดการเลย
เยี่ยมเลย แบบนั้นแหละไอจิ
นำแล้วครับ
3-2 คุมเกมได้ดีนะ
เออ
บลัสเตอร์เบลด เป็นตัวป่วนเกมชั้นดีมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว
ตั้งแต่สมัยก่อนเหรอ
อ๋อ เมื่อก่อนเป็น unit ใน deck ของบอนนี่เขาเน่ะ
แต่ฉัน ใช้ได้ไม่คล่องเท่านี้หรอก เพราะมันเป็น ดาบแห่งแสงของไอจิ
ส่วนตอนนี้ เป็น unit ที่เชื่อมหมอนั่นไว้กับแวนการ์ด เซนโดไอจิ จะเป็น Messiah ที่ปกป้องดาวเกรกับแวนการ์ดได้หรือเปล่า
Stand and draw.
เป็นอะไรไปน่ะเรน
อีเจ้านั่น กำลังจะมาแล้ว
เจ้านั่น ฮะ
การ์ดแวนการ์ดซื้อง่ายที่ร้าน C1 9 in B2S แค่ 59 บาท พร้อมเล่นได้เลย
จงรู้ไว้ซะ ว่าพวกเราชาวดาวพเนจรบรัน ไม่ได้ใช้ตรรกะเดียวกับพวกเธอ จงย้อมดาวทั้งดวงด้วยตรรกะของตน ราชาแห่งดาวพเนจรบรัน ไร และนี่คือ ราชาซากศพแห่งดาวพเนจรบรัน
ราชาซากศพแห่งดาวพเนจรบลัน
แม้แต่เรนก็ยังต้านเจ้านี่ไม่ได้
คอบุรุษซากดาราเรทลัส skill ของบรันทำงาน
จากนี้ จนจบ turn ต่อไป trigger ของไอจีคุงก็จะ
Trigger จะส่งผลตรงข้าม
trigger จะตรงข้ามเนี่ยนะ
My Vanguard
ฮะ ขอบใจมากนะ ทั้งสองคน
ด้วยความยินดี
ต้องชนะนะ
ฮะ
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
ตอนนี้ยัง แต่เธอหน้านี่แหละ อันตราย
หายไปแล้ว
Blaster Blade การโจมตีนั่น
ทุกหน่วยแยกกันแล้วหลบให้ดี ห้ามโดนแสงนั่นนะ
เอ้ย
ทุกคนตามมา ฉันจะเปิดช่องให้
รับทราบ
Blaster Blade ทำลาย unit ของพลันได้แล้ว
พวกเราก็เอาบ้างเซ่
ที่กำลังจะจุติมาตอนนี้ คือผู้นำสูงสุดของกองทัพศักดิ์สิทธิ์แห่ง United Sanctuary ไร Monarch Sanctuary อัลเฟรด Imaginary Gift Force สหายของฉันจงออกมาเคียงข้าง Subjugation Field Theater Modulate Twin Drive First Check Second Check Critical Trigger
เยี่ยม แบบนี้ไม่ดีเลยฮะทำไมโจมตีไม่เข้าล่ะ Critical Trigger ทำไม Critical ลดลง นั่นก็แปลว่า
แปลว่าอีกฝ่ายไม่ต้องรับ damage ยังไงล่ะ
จริงดิ
เพราะนี่คือ field ที่ตรรกะของฉันปกครองอยู่ไงล่ะ
ปานกัน
Aye aye sir.
เยี่ยม4 damage แล้ว
แต่ทำอะไรต่อไม่ได้ จบ turn แล้วสินะ
ครับ
ทน turn นี้ให้ได้นะ แล้วก็ปิดเกมใน turn หน้าไปเลย
มันจะง่ายอย่างที่คิดแน่เหรอ
ยังมีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
สู้ทั้งวันก็ไม่หมด
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ที่โลกมีสำนวนแบบนั้นอยู่สินะ ผู้อ่อนแอย่อมตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่ง มันก็ตรงตัวดีนะ ไร
โอ้
จงจุติ เทพซากดาราพเนจร รันริงเกอร์
รันลิงเกอร์
เกรด4อย่างนั้นเหรอ
เรทาลัสโจมตี
ไม้แวนการ์ด
บลันริงเกอร์โจมตี เพราะปลาใหญ่ย่อมได้กินปลาเล็ก พวกเธอจงโดนเทพซากดาราพเนจรบลันริงเกอร์กินไปซะเถอะสเทนเทรียนแครบบอส
Damage check
เยี่ยม heal trigger ไม่หรอก
skill สลับผล trigger ของบลันนั่นบลันริงเกอร์ต้องมีด้วยแน่ๆ
ฉลาดดีนี่นะ ลาละนะ ไมแวนการ์ด
5 damage
หลังจนฝาแล้วล่ะ
ไอจี้
ให้กิครุสบูส เรทาลัสโจมตี
เฮ้ย ขอจงมีชัย
คิดว่าทำแบบนั้น แล้วจะหนีรอดไปได้ถึงไหน แต่ช่างเถอะ เพราะผู้แข็งแกร่งอย่างดาวพเนจรรัน จะกลืนกินผู้อ่อนแออย่างดาวเคลจนไม่เหลือ เซนโดไอจิ ผู้อ่อนแออย่างเธอก็จะต้องพ่ายแพ้ให้ผู้แข็งแกร่งอย่างฉัน ใช่แล้ว วันนี้คือวันที่แวนการ์ดจะหายไป
แล้วพวกพ้องของผมไอจิ เขาต่อสู้อย่างห้าวหาญ แต่ทุกคนไม่สามารถทำอะไรบรันริงเกอร์ที่มี skill สลับผลของ trigger ได้ ถ้าแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ ดาวเครจะพินาศและแวนการ์ดก็จะหายไปจากโลก การรอครั้งสุดท้าย ในตอนนั้นเองคำอธิษฐานก็ส่งมาถึงจากดาวเคร ตอนต่อไปเมสยา Stand up แวนการ์ด ได้อ่านตัวอย่างแบบเป็นผู้เป็นคนกับเขาสักที